เฮ้ย มาแล้วทองมาแล้วน้อง HuTao ผมเลือด สามหมื่นเก้าพัน โอ้โห น้องติดมงกุฎด้วย อ่ะติดมงกุฎแล้วครับ เรียบร้อย ตายแล้วครับ เร็วเกินอ่ะ เรียบร้อย สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาเปิดกาชาน้อง HuTao กัน ซึ่งนี่เลยผมเอาฉีฉีมาเตรียมเรียกน้อง HuTao เรียบร้อยแล้วครับ เนี่ยบิดขี้เกียจกันสักหน่อยครับ อึ๊บ อ่า โดยผมมีเป้าหมายของวันนี้เอาไว้ที่สามหมู่ดาวครับ มาดูกันครับว่าผมจะปลดน้องสามหมู่ดาวได้หรือเปล่า ก็มาช่วยกันลุ้นไปด้วยกันนะครับ อ่ะอ่ะก่อนที่เราจะไปเปิดกาชากันนะครับสำหรับใครที่ต้องการเติมเงินแพ็คใหญ่ราคา สามพัน บาท ในราคาประมาณ สองพันสี่ร้อย บาท นี่เลยครับ Easy Card ปัจจุบันนี้เขามีเว็บไซต์ในการเติมเงินของเขาเรียบร้อยแล้วนะทุกคน ถูกแล้วก็ไว้ใจได้ด้วย ขอรับใบเสร็จได้ด้วยครับ ก็อย่าลืมไปเติมกันล่ะ ผมทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างคลิปนะครับ โอเค ไม่รอช้ากันดีกว่าครับ เราไปตัดเข้าสู่การเปิดกาชากันเลย หกหมื่น Primogem หกหมื่น Primogem ผมกดถูกอันใช่ไหม โอเค ว้าย
A few moments later.
มาครับ กดที่กาชาหนึ่งรอบ ว้าว มาแล้ว มากับกาชาที่ชื่อว่าช่วงเวลาแห่งการผลิบานครับ มาดูประวัติการเปิดกาชาของผมกันก่อนครับ ตอนนี้อยู่ที่ผมเปิดกาชาไปอยู่ที่เดี๋ยวดูสิ เพราะฉะนั้นโลของผมจะเริ่มต้นที่ สิบสอง โลนะครับ ไปเลยครับ สิบ โลแรก อึ๊บ อือชอนะ ถ้าเกิดว่าไม่ทองผมขอไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับ โอ้สิเสียโอ้โห ตัวละครสี่ดาวมารัวๆครับ สองตัวละคร ไปแล้ว สิบ โลแรก ไปผมไปต่อครับ สิบ โลถัดไป สาม สอง หนึ่ง ไป อึ๊บ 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 โอ้ครับไป โอ้สาม สอง หนึ่ง ไปครับ อึ๊บ เอ้ย โอ้ยมันออกไปแล้วไปพอ เดี๋ยวผมเอาฉีฉีมาเปิดครับ กดไล่ skill สักหน่อย ปึ๊บ HuTao เห็นวิญญาณไฟไหมมาเก็บหน่อยเร็ว สูตรฉีฉีเรียก HuTao สาม สอง หนึ่ง ไปครับ อย่างรวดเร็ว เฮ้ย โอ้มาอยู่ข้างบนโถงนี้แล้วกัน อึ๊บ อ่ะ สาม สอง หนึ่งกอยไปครับ อื้ออื้ออื้อไกลแล้วแหละ ไกลแล้วแหละ อื้อ หรือว่าจะต้องแบบทำท่าเหมือนปีนเหมือนครั้งก่อน ทุกคนดูนะครับ ชี้ชี้เกาะอยู่ตรงนี้ อีกสิบโลถัดไปครับ สาม สอง หนึ่ง ไปครับ เฮ้ย โอ้โห คิดว่ามาเมื่อกี้ใจหาย ผมว่าตอนนี้ก็คือใกล้การันตีแบบสุดๆไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นรอบนี้ผมคิดว่าน่าจะทองแล้วครับ ทุกคนมาลุ้นไปพร้อมกันครับว่าจะเป็น HuTao หรือเปล่า สาม สอง หนึ่ง ไปครับ ฉีฉีเรียก HuTao ลงมา เฮ้ย มาแล้ว ทองมาแล้วทุกคน ทองมาแล้ว อืม ครั้งที่หนึ่ง ไปต่อครับ อึ๊บ ไปต่ออีกครับ เอ้ย ตื่นเต้น ไปต่อครับ อืม เออโอ้โหมาแล้ว ตบมือ โอ้โห วันนี้แบบ เรียบร้อยครับ HuTao ตัวแรกของผม น้องมาแล้ว มีใครเป็นเหมือนผมไหมครับ ว่าใครเห็น HuTao ครั้งแรกเรารู้สึกชอบเลย แล้วพอยิ่งรู้อีกว่าน้องเป็นแบบ character แบบกวนประสาทกวนประสาทหน่อย ก็คือยิ่งชอบเข้าไปใหญ่เลย มีใครเป็นแบบผมไหมครับ อันเนี้ยไม่ลุ้นแล้วเนาะ อุ้ยตกใจ โอ้ตกใจหมดเลย คิดว่ามาอีกตัวหนึ่งต่อโอเค HuTao ตัวที่หนึ่งมาแล้ว โอ้โห ได้รับ HuTao โอ้ดีจริงๆเลยครับ หัวหน้าโถงแห่งการเกิดใหม่ ไปต่อกันเลยครับ สิบโลถัดไปครับ สาม สอง หนึ่ง ไปครับ อืออืม สิบกว่าโลแรก มันคงไม่ทองต่อกันหรอกเนาะ เพราะฉะนั้นเราอย่าไปหวังมากครับ สิบกว่าไปยี่สิบกว่าครับ สาม สอง หนึ่ง ไปครับ อืม เอ้ย ไม่มาอีกแล้ว มาแย่ โอ้สาม สอง หนึ่ง ไปกันต่อที่สิบโลถัดไปครับ อึ๊บ แม่ โอ้อ่ะสิบโลถัดไปครับ สาม สอง หนึ่ง ไปครับ อึ๊บ อ้าวอย่าเราเป็น โอ้และไปกันต่อที่สิบโลถัดไปครับ สาม สอง หนึ่ง ไปครับ เอ้ยอ่ะเอ้ยทองมาแล้ว โอ้มาง่าย อันนี้มาเร็ว โอ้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  โอ้ HuTao ไหม HuTao ไหมทุกคนมาลุ้นไปด้วยกันครับ ไปต่อครับ เอ้ย น้องยังไม่มาครับ น้องยังไม่มาครับอึ๊บ เอ้ยเอ้ยอย่าหลุดเลนนะ อย่าหลุดเลนนะ อย่าหลุดเลนนะอึ๊บเอ้ยอย่าหลุดเลนนะ เฮ้ย ตื่นเต้นแป๊บหนึ่งพักหายใจครับ สาม สอง หนึ่งเอ้ย มาสักที มาสักทีอึ๊บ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 อ้าว โอ้เคอชิงหนูเพิ่งออกจากตู้ไปเองลูกหนูกลับมาทำไมอะลูก เศร้าเลย ไปต่อครับ โอ้หลุดเลทได้เคอชิงครับเพราะฉะนั้นตัวต่อไปของเราจะเป็น HuTao แน่นอนครับอยู่ว่าทองมาเมื่อไหร่ครับโอ้ไม่มีแรงกดครับหมดเรี่ยวแรงจะเดินพอหลุดเลททีนึงไปครับสิบโลถัดไปครับ โอ้ ขอข้ามไปเลยผมขอย้ายที่นิดนึงครับยืนอยู่บนโคมนี้แล้วกัน กด skill เปิดกาชาต่อครับสิบโลถัดมาอึบทองมาเลยฮึบโอ้ไม่มา มันต้องส่งพลังไปที่ อุกกาบาตที่กำลังตกครับ โอ้ โอ้ สิบโลถัดไปสามสองหนึ่งไปครับ โอ้ มาง่ายๆหน่อยดิ สิบโลครับ สามสองหนึ่งครับไปครับอึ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 ยไม่มาจ้า ไปดิมาแล้ว เฮ้ย HuTao มาอยู่ในทีมแล้วโอ้โห HuTao มาแล้ว เขาเข้าทีมมาเลย อย่างน่ารักเลยครับทุกคนน้องติดปีก ฮึบ เปิดน้อง หอกติดไฟแล้วไปแล้วครับมาเลย ฮึบบูชายันด้วยหอกไฟไม่มาจ้า มาที่ร้านขายยามามุดอยู่ในตู้สมุนไพรครับเอาฉีฉีมาแอบมาเลยสิบโล อึบ เอ้ย ไม่มามันมาอะไรยากขนาดนี้เนี่ย ตายเลย โอ้ยได้ง่ายๆหน่อยจี ผมก็จะวิ่งไปเรื่อยๆครับสิบโลถัดมาครับสาม สอง หนึ่งไปครับอึบอึบอ่ะอึบอึบอ่ะมามาเลยไม่มา โอ้ สาม สอง หนึ่งครับไปครับ อืมมาแล้วอันนี้ต้องมาแล้วครับมาเลยอือเอ้ยไม่มันได้อย่างงี้มันถึงการันตีแล้ว อันนี้ทุกคนไม่ต้องตื่นเต้นนะครับยังไงก็เป็น HuTao ครับแหมพอบอกพอยังไงก็เป็น HuTao เซียงหลิงมาเฉยเลยไปต่อครับ อ้าวมาแล้วเฮ้ย มันได้อย่างงี้โอ้มาอีกตัวได้ไหมมาอีกตัวได้ไหม HuTao มาทีเดียวสองตัวได้ไหม โอ้โอ้ โอ้มาตัวเดียวครับผมทุกคนความหวังไหมผมยังมีความหวังไหมไปต่อที่สิบโลถัดไปครับสาม สอง หนึ่งไปครับอืมทองต่อเลยฮึบอืมแม่ อยากลองครับ สาม สอง หนึ่งไปครับอืม โอ้ เจ้าจังร้อยหนัก ไม่เอา ไปต่อครับสิบโลถัดมาอึ๊บ เอ้ย สิบโลถัดไปครับสามสองหนึ่งไปครับอืม ฮึบ ฮึบเอ้ย โอ้ ทำไมมันร้อนแบบนี้หัวร้อนไปหมดเลย น้อง HuTao จ๋า มาหาพี่หน่อยจ้าไปครับอึบ อึบอึบอืมโอ้ยไม่มานะไม่มาก็ ผมเล่นสูตรเดิมดีกว่า เกาะจมูก งับ อ่าเกาะเราไม่ขยับเลยเปิดเลยครับสามสองหนึ่งไปครับอึบอย่างรวดเร็วเอ้ยไม่มา เดี๋ยว นะโมนะโมนะโมครับฮึบ ฮึบมาเลยทองอึบไม่มาจ้า ไปต่อกันที่สิบโลถัดไปครับสามสองหนึ่งไปครับ ผมไม่รอช้าแล้วมาแล้ว โอ้โห โอ้โห มาตัวแรกเลย ชีชีโอ้โหหลุดเลทตัวที่สองแล้วว่า ไปต่อครับ ต่อไปจะเป็นน้องแน่ๆแล้วครับการันตีอีกแล้วว่าผมเปิดอย่างรวดเร็วเลยกันนะครับให้ได้น้องเลยเปิดครับ ผมกดข้ามแล้วไปครับอึ๊บอืม โอ้ยข้ามแล้วไปต่อเลยครับไปครับ รัวไปเลย เอ้ย ไม่มาเอามือไม่มาไม่มามันมือแล้วมันมือแล้วไป เอ้ยเอ้ยไม่มาอีกไม่มาอีกไป ยังยังดื้อดื้อดื้อมาเลยเนี่ยมาได้แล้วเอ้ยไม่มาอีกแล้วมันแล้วมันถึงการันตีตลอดแล้วมันหลุดเลทการันตีกับหลุดเลทโอ้โห อืมโอ้มาแล้ว โอ้ HuTao อยู่ไหน ออกมาเออ น้องมาแล้วสี่สองครับ สี่สองมาแล้วครับ สี่สิบหกหนึ่งการันตีอีกประมาณสักสามสิบอันครับเอาสามสิบสี่อันครับ การันตีนี้ถ้าได้ HuTao ทุกอย่างก็คือ complete นะครับขอกำลังใจทุกจากทุกคนหน่อยครับเปลี่ยนที่กันดีกว่าไปอยู่ในที่เย็นๆเลยครับตรงนี้นะครับไปต่อเลยครับสิบโลถัดมา สี่สาม ครับอึบ เอา สี่สาม มาเอา สี่สาม โอ้อันจะลาก ทอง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 สามสองหนึ่งไปอึบ เอ้ย โอ้ยมายากจังวะ โอ้เราสิไปครับเฮ้ยมาได้แล้ว โอ้ย HuTao มาได้แล้วอึ๊บ เลย เศร้าจังเลยเศร้าจังเลยปีนปีนเราเป็นสายปีนป่ายไปต่อกันที่สิบโลถัดมานะครับสาม สอง หนึ่งไปครับอึ๊บ ฮึบเอ้ย ลุ้นไม่ขึ้นจริงๆอ่ะวันเนี้ยวันนี้คือการันตีทั้งหมดครับวันนี้คือเกลือที่สุดที่สุดแห่งความเกลือค่าตัวน้องนี่แพงจริงๆครับ ไปครับอึ๊บมาแล้วรอบนี้ต้องมาแล้วด้วยพลังเอ้ยโอ้ยไม่มาพลังอะไรก็ไม่ช่วยครับ ทุกคนอันเนี้ยมันเจ็ดสิบโลอันเนี้ยคือการันตีแล้วครับไปครับอึ๊บ ฮึบ เอ้าไม่ทองว่ะ เฮ้ย เฮ้ย ใจร้ายอ่ะนี่มันแบบการันตีแบบแปดสิบเลยเหรอโอ้ โอ้โห ดูซิงชิวมันเลียงหน้ามาดีทุกคนผมสิบโลสุดท้ายอ่ะทุกคนผมจะได้ HuTao ไหมอยู่ตรงนี้เลยครับสิบโลสุดท้ายตอนนี้แหละครับสิบโลสิบโลสิบโลสาม สอง หนึ่ง ไปทองมาแน่นอนครับเออมันการันตี เอ้ยมาแล้วแต่มาลุ้นว่าหลุดเลทไหม โอ้ ไปครับ เอ้ย ไปครับ อืมมันตื่นเต้นอะไรขนาดนี้ไปครับโอ้ โอ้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 น้อง HuTao ซี สามมาแล้ว เรียบร้อยครับทุกคนกับ HuTao ซี สาม ของผมไม่ได้เบาเลยอ่ะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเจ็บไปเยอะเหมือนกันครับโอ้ให้มันได้แบบนี้ ที่เหลือหวังได้ไหมเนี่ย โอ้มาแบบ มาแบบการันตีการันตีแล้วผมหมดสิบโลสุดท้ายไปพอดีเป๊ะๆเลยครับเรียกว่าดูสิเพชรนี่ก็หมดเพชรไอ้เจ้านี่ก็หมดครับเรียกว่าหมดทุกสิ่งหมดทุกอย่างเรียกว่าทุ่มหมดตัวให้กับ HuTao แล้วแล้ว HuTao ก็มาอย่างที่เราคาดหวังเอาไว้ครับอ่า โอ้โห น่ารักครับ ขอชื่นชมน้องสักแป๊บหนึ่งได้ไหมทุกคน น่ารักอะไรขนาดนี้ไปอัพตัวละครกันดีกว่า น้องโบกมือให้ทุกคนมาเริ่มอัพตัวละครกันครับดาวที่หนึ่งครับ เรียบร้อยดาวที่สองครับ ดาวที่สามครับ เลื่อนขั้นไปเป็นดาวที่สี่ครับ ดาวที่ห้าครับ แล้วก็ดาวสุดท้ายครับดาวที่หกครับแล้วก็อัพเลเวลน้องให้ถึงเก้าสิบกันดีกว่า สำหรับกลุ่มดาวของน้อง HuTao ของผมนะครับ เราก็มาปลดกันครับ กลุ่มดาวที่หนึ่ง ว้าว กลุ่มดาวที่สองครับ ว้า รู้สึกฟินมากๆเลยครับ แล้วก็กลุ่มดาวที่สามครับ ว้าว สวยงามครับ มาดูสรุปของน้อง HuTao ผมหนึ่งรอบครับ น้อง HuTao ผมเลือดอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันแปดร้อยสิบหก แล้วก็พลังโจมตีเนี่ย เอาแบบยืนเมืองเลยจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสาม นะ ถัดมาก็จะเป็นดูรายละเอียดอื่นๆ crit rate ผมอยู่ที่ หกสิบสองจุดห้า ความแรง cri ผมอยู่ที่ สองร้อยสิบสองจุดหนึ่ง แล้วก็มี Pyro damage หรือว่าความโบนัสความเสียหายธาตุไฟอยู่ที่ หกสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ครับ อันนี้ก็เป็น status ของ HuTao ของผมตอนนี้นะครับ อาวุธก็เป็น Staff of Homa เนาะ artifact ก็จริงๆ เซตนี้ยังไม่ถูกต้องนะครับ เซตนี้ยังผิดอยู่ แต่ว่าด้วยความที่ตัวออฟลองมันสวย ผมก็ขอใส่ไปก่อน มาดูเริ่มที่ดอกไม้ครับ ดอกไม้ของผมมีบวกพลังชีวิต สิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีความแรงคิ สิบเจ็ดจุดเก้า เอ่อ ตัวขนนกนะครับ ก็มีบวกพลังชีวิต ยี่สิบห้าจุดหนึ่ง สูงไหมครับ เนี่ย ที่ผมต้องใส่ Gladiator เพราะว่ามันบวกพลังชีวิตสูงมาก แล้วก็มีความแรงคิกับอัตราคิมาด้วยอย่างละเจ็ด ต่อมาครับ เป็นส่วนของนาฬิกา นาฬิกาอันนี้ถือว่าเป็นชิ้นที่สวยน้อยที่สุดแล้วกัน ก็เป็นพลังชีวิต สี่สิบหกจุดหก ครับ มีความแรงคิกับอัตราคิอยู่ที่เท่านี้ ถัดมามาเป็นถ้วยครับ ถ้วยเป็นโบนัสความเสียหายธาตุไฟ พลังชีวิตอยู่ที่ สิบห้าจุดเจ็ด นะครับ อัตราคิอยู่ที่ หกจุดหก เนาะ แล้วก็สุดท้ายเป็นหมวกครับ หมวกผมเป็นอัตราคิอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ความแรงคิอยู่ที่ ยี่สิบจุดสอง พรสวรรค์ก็เป็น เก้าสิบหก นะ เดี๋ยวเราจะอัพไอ้พรสวรรค์ที่หนึ่งเป็น สิบ แบบติดมงกุฎไปเลย หนึ่ง มงกุฎนะ ไปลองตีมอนกันดีกว่า ลีลามาเยอะมากแล้วครับ ไปลองตีมอนกันดีกว่าครับ ตีมอนดีกว่า ตีมอนดีกว่า โอ้โห โคตรแรง แรงจริงๆครับทุกคน มันแรงมาก เมื่อกี้ไม่ได้กินอาหารใช่ไหม รอบนี้ลองกินอาหารเพิ่มขึ้นมาครับ อ่า กินเจ้าอันนี้แล้วกัน ผมอยาก test damage เดี๋ยวนะ ทุกคนเห็น Bud Blossom ไหมครับ หมื่นเก้า Bud Blossom แรงมากเนี่ย หมื่นเก้า แรงโคตร ตัวละครนี้แรงจริงๆครับ โอ้โห เมื่อกี้เห็น damage ห้าหมื่น ดูนะ หกหมื่น พุ่งโจมตีเมื่อกี้หกหมื่นนี่ยังไม่ได้กินยาไฟเลยทุกคน หกหมื่น โอ้โห จบดันเร็วมาก จบดันเร็วจริงๆครับ อืม ผมว่าอาจจะตีตีธรรมดาผสมไปด้วยก็ได้นะ เพราะว่าการพุ่งโจมตีมันพุ่งไปข้างหน้าไกล พุ่งโจมตีหนึ่งทีแล้วก็ตีธรรมดา น่าจะ work เหมือนกันครับ อ่ะ ติดมงกุฎแล้วครับ โอ้โห น้องติดมงกุฎด้วย ชึบ เรียบร้อย ก็คือ skill หนึ่งเต็มเรียบร้อยครับ ถึงเลเวลสูงสุดแล้ว โอ้ ไม่คิดเสียดาย พุ่งโจมตีสี่หมื่น สามหมื่น โอ้ ปีน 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 โอ้โห ฟันหมื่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 น เรียบร้อย เฟสที่หนึ่งครับ โอ้ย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 เจ็บ พุ่งโจมตีสามหมื่น สามหมื่น ตายแล้วครับ เร็วเกินอ่ะ โอ้ บัตรบอสซัมสี่หมื่นเมื่อกี้ จบไปเรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปเปิดกาชาแล้วก็อัพตัวละครน้อง HuTao แถมด้วยการ test ดาเมจเบาๆของน้อง HuTao ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับ น้องเนี่ยแรงไหม ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยประทับใจน้อง HuTao มากๆเลยครับ แรงมากจริงๆครับ เดี๋ยวผมลองได้มากกว่านี้ แล้วผมก็จะทำคลิปรีวิวทุกอย่างออกมาให้เพื่อนๆกันสำหรับคลิปนี้ขอเอาไว้เท่านี้ครับ พอหอมปากหอมคอ หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.